ค่ะ
นั่งนี่นี่มึงนั่งนี่เดี๋ยวจะเห็นชัดกว่า เออหน้าตรงตรง
เอาถ่ายรูปเฉย แล้วเข้มล่ะ นู่นจ้า เข้มก็อยากถ่ายบ้างบางทีอ่ะเอ้ย จะไปแกล้งใครหรือเปล่าน่ะ ห่มด้วยเหรอ สุดยอด สุดยอด สุดยอด